สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Aczet จะมาแนะนำเครื่องล้างอัลตราโซนิกค่ะ โดยขนาดตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หกสิบ ลิตรค่ะ ซึ่งเครื่องล้างอัลตราโซนิกของ Aczet นะคะ จะมีความจุตั้งแต่ หนึ่งจุดสาม ลิตรขึ้นไป จนไปถึงขนาดมาตรฐานหรือว่าลูกค้าต้องการตัวขนาดหรือว่าความจุได้ก็ตัวนี้เราจะมีเป็น made to order ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวหน้าจอสั่งการนะคะ ตัวหน้าจอสั่งการนะคะ จะมีปุ่มสำหรับเพิ่มอุณหภูมิและเพิ่มเวลาค่ะ หน้าจอแสดงผลนะคะ จะโชว์เป็นตัวเลขดิจิตอลค่ะ ซึ่งง่ายต่อการอ่านค่านะคะ ตัว knob ตัวนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มหรือลดอัตรา แล้วก็ power ของเครื่องล้างอัลตราโซนิกได้ค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมีก๊อกสองตัวค่ะ ตัวแรกนะคะจะใช้สำหรับเติมน้ำเข้าเครื่องค่ะ แล้วก็ตัวด้านล่างนะคะ จะใช้สำหรับระบายน้ำหลังจากที่เราทำการล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ โดยตัวเครื่องนะคะจะทำจาก stainless steel ค่ะ และยังมีการออกแบบนะคะ ชนิดพิเศษเพื่อกันรอยรั่วซึมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในของเครื่องนะคะ ตัวฝานะคะจะทำจาก stainless steel ซึ่งมีความหนาถึง สองมิลลิเมตรค่ะ ตัวนี้นะคะก็มีความหนาพิเศษซึ่งจะช่วยเก็บเสียงเวลาที่เราทำงานค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีตะกร้าสำหรับใส่ชิ้นงานค่ะ ตัวนี้ก็คือผู้ใช้งานสามารถใส่ลงไปนะคะ เผื่อว่าเวลาที่เราใช้งานเยอะๆเนี่ย ชิ้นงานจะได้ไม่ตกหล่นค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีขาตั้งสำหรับใส่ตัวตะกร้าค่ะ แล้วก็จะมีเป็นรูระบายน้ำพร้อมกับตัวรูสำหรับเติมน้ำค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำการใช้งานเครื่องอัลตราโซนิกกันค่ะ โดยเรานะคะจะให้ผู้ใช้งานเข้ามาดูตัวเครื่องของอัลตราโซนิกก่อนนะคะ ค่ะ เราจะสังเกตที่ตัวคำว่า min นะคะ หมายถึงว่าทุกครั้งก่อนใช้งานเนี่ยเราจะให้ทำการเติมน้ำให้เกินขีดของคำว่า min หรือว่า สองในสาม ของตัวถังค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลองดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะมี heater tube ค่ะ หรือก็คือหลอดให้ความร้อน ถ้าเราเติมน้ำไม่เพียงพอค่ะ จะทำให้ตัวฮีเตอร์ตัวนี้เกิดการไหม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตั้งค่าอุณหภูมินะคะ โดยเราจะตั้งไปที่ หกสิบ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คืออุณหภูมิของน้ำในตัวเครื่องตอนนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด องศา หลังจากนั้นกดปุ่ม on ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าตรงเวลานะคะ สัก ยี่สิบห้า นาที กด on เพื่อจับเวลาค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาเริ่มปรับตัว knob ตัวนี้นะคะ กรณีที่เราจะต้องการให้ ค่ะ หลังจาก หลังจากนั้นนะคะเราจะหลังจากนั้นเราจะใส่ตัวตะกร้าค่ะลงไป ค่ะ ข้อมูลด้านต้นนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเครื่องล้างอัลตราโซนิกของเราค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคลิปอะไร จะเป็นคลิปดีๆแนะนำสินค้าตัวไหนก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ